สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนางสาวสุกัญญาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลารับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์สสค.สงขลา Weekly News รายการข่าวที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสงขลา สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าวระหว่างวันที่ 9-15 กันยายน 2566 ซึ่งจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 9 กันยายน 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะทำงาน สังกัดศาลแรงงานภาค 9 จัดประชุมคณะทำงานดำเนินการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค 9 ณ โรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะทำงาน ดำเนินการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค 9 รุ่นที่ 6 ณ หน่วยเลือกตั้งโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลา การลงคะแนนเลือกตั้งเริ่มเวลา 9 นาฬิกา ปิดการลงคะแนนเลือกตั้งเวลา 15 นาฬิกา และนับคะแนนโดยเปิดเผย ณ หน่วยเลือกตั้งเพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ได้รับเลือกตั้งตามจำนวนไม่เกิน 2 เท่าของจำนวนผู้พิพากษาสมทบ ที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนด วันที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เป็นประธานการประชุมและเลือกกันเองของผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง เพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาค 9 รุ่นที่ 6 ณ โรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลาโดยมีผู้แทนฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุมและลงคะแนนเลือกกันเอง วันที่ 11 กันยายน 2566 นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และนายชยพลกลางพาณิชย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์หลังเกษียณเพื่อให้สามารถเตรียมตัวและใช้สิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง ณ ห้องประชุมของบริษัทไอเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน โดยมีลูกจ้างทั้งรายเดือนและรายวัน ซึ่งอยู่ในช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปร่วมรับฟัง วันที่ 12 กันยายน 2566 นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลยุวชนหาดทิพย์คัพครั้งที่ 9 โดยมีเยาวชนชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคใต้ เพื่อสร้างความสามัคคีในกลุ่มเยาวชน โดยไม่จำกัดเชื้อชาติและศาสนา เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ณ สนามกีฬาติณสูรานนท์ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 14 กันยายน 2566 นายชื่นโตทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสงขลา ครั้งที่ 4/2566 เพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการให้บริการผู้ประกันตนและนายจ้าง รวมทั้งการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคมจังหวัด การพิจารณาวินิจฉัยกรณีทุพพลภาพของผู้ประกันตน รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรค เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผล ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลา ทั้งนี้นายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบหมายให้นางสุจินดาบุญแอร์แรงงานจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม วันที่ 14 กันยายน 2566 นายชยพลกลางพาณิชย์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวหทัยรัตน์สิงห์เล็ก นักวิชาการแรงงานเข้าร่วมประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้ เพื่อให้เป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงานของศูนย์ไปโป้ฉบับพ.ศ. 2566 และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศูนย์ สนับสนุนและแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย วันที่ 14 กันยายน 2566 นายชยพลกลางพาณิชย์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมงานสมัชชาพลเมืองสงขลาประจำปี 2566 เพื่อยกระดับกลไกสมัชชาสุขภาพจังหวัด ในนามเครือข่ายพลเมืองสงขลาให้มีศักยภาพ สามารถสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาควิชาการและภาคสังคม เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ มีส่วนร่วมและเป็นระบบ ภายใต้ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมยั่งยืนสังคมเป็นสุข ณ โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีนายไพเจนมากสุวรรณ นายกอบจ.สงขลาเป็นประธาน วันที่ 15 กันยายน 2566 นายชยพลกลางพาณิชย์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหน่วยงานความมั่นคงทางทะเล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแลกเปลี่ยนและรวบรวมข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคงทางทะเล พร้อมทั้งหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ณ ศาลากลางจังหวัดสงขลา โดยมีนาวาเอกสุรังสรรค์คำกลัด รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสงขลา ศรชลภาค 2 เป็นประธานในการประชุม
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สงขลาในระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 กันยายน 2566 นายชื่นโตทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจากสงขลาได้มอบหมายให้นางทิติชยาไส้อึ่งนางสาวไทยรัตน์สิงห์เล็กนางสาวเกวลีจิตตานังนักวิชาการแรงงานเข้าปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าวโดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 116 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 942 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 371 คน สัญชาติเมียนมา 182 คน สัญชาติกัมพูชา 79 คน และอื่นๆ 5 คน และมีเรือแจ้งออก 109 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 949 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 355 คน สัญชาติเมียนมา 183 คน สัญชาติกัมพูชา 407 คน และอื่นๆ 5 คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน 44 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 388 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 154 คน สัญชาติเมียนมา 90 คน สัญชาติกัมพูชา 143 คน และอื่นๆ 1 คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ